เครื่องนับธนบัตร รุ่น FT501 นะครับ เป็นเครื่องนับธนบัตรแบบ Front Load ก็คือวางธนบัตร ด้านบน นะครับ ตัวนี้เนี่ย ความเร็วในการนับ 4 ระดับนะครับ สูงสุดก็คือ 2,000 ฉบับต่อนาทีนะครับ ซึ่งสูงมากนะครับ เครื่องนับธนบัตรรุ่นนี้นะครับ สามารถวางธนบัตรได้ถึง 500 ใบนะครับ และช่องรับธนบัตรออกสามารถ รับได้ถึง 200 ใบครับ โอเคครับ ยกออกมาแล้วก็ อุปกรณ์ก็พื้นฐานนะครับ มี ตัวเครื่องนะครับ แกะมาก่อน ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ จอแยกนะครับ เป็นจอขนาดเล็กแยก นี่ครับ จอแยกนะครับก็ ยกขึ้นยกลงได้นะครับ แล้วมี คู่มือ นะครับ สายไฟแล้วก็แปรงปัดทำความสะอาดฝุ่นบริเวณเซ็นเซอร์นะครับ ลอง นับเลยดีกว่านะครับ ปุ่มเปิดปิดนะครับ สวิตช์ก็จะอยู่ด้านหลังเครื่องนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ปลั๊กสายไฟ ถัดมานะครับ ก็จะเป็น ช่องเสียบ จอขนาดเล็กแยกนะครับ จอแยก แล้วก็ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็น ตัวสเกลปรับความหนาของธนบัตรนะครับ อันนี้ก็จะใช้ก็ต่อเมื่อ ขนาดความหนาของธนบัตรที่มัน เปลี่ยนไปนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือในกรณีที่ เรา ใช้ไปนานๆนะครับ ลูกยางเริ่มสึกเริ่มอะไรเงี้ยเริ่มด้านนะครับ ก็ปรับให้มันระยะชิดเข้ามานิดหนึ่งนะครับ ลองเสียงนะครับ เปิดเครื่องนะครับ เมื่อเปิดเครื่องมาเครื่องก็จะเซลเช็ค แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ ขึ้น หน้าจอ พร้อมใช้นะครับ วิธีการวางธนบัตรนะครับ อันนี้นะครับ100 ใบ วิธีการวางนะครับ เราก็ตั้งวางนี้ตรงๆเลยนะครับ ครับก็100ใบ เราสามารถปรับให้ ไวมากขึ้น หรือน้อยลงได้โดยการกดปุ่มเซตนะครับตอนนี้คือ 1,200 ฉบับต่อนาทีนะครับเราสามารถปรับเป็น 800 นะครับเลข 1 เลข 2 ก็จะเป็น 1,200 เลข 3 1,600 และเลข 4 ก็คือ 2,000 ฉบับนะครับการตรวจธนบัตรปลอมด้วยระบบ UV นะครับ ให้เรากดปุ่มที่ UV เพื่อให้ ไฟแสดงสถานะติดที่ UV นะครับ ให้เราวางธนบัตรลงไปได้เลยนะครับ เมื่อเครื่องตรวจเจอธนบัตรต้องสงสัยก็จะแสดงสัญลักษณ์ A นะครับเป็น Error ธนบัตรต้องสงสัยที่ตกลงมาก็จะเป็นใบสุดท้าย ใบนี้นะครับ เราสามารถกด Restart เพื่อนับต่อเนื่องได้เลยครับ ใบที่2นะครับ เครื่องนับรวมธนบัตรทั้งหมด100ใบโดยที่ไม่ได้รวมธนบัตรต้องสงสัยที่ นับมาด้วยนะครับ อันนี้คือการตรวจธนบัตรปลอมด้วยระบบ UV ครับส่วนการตรวจธนบัตรด้วยระบบ MG นะครับหรือว่า Magnetic ก็คือการตรวจ สารแม่เหล็กที่ปนอยู่ในเนื้อธนบัตรนะครับเรากดปุ่ม MG เพื่อให้ไฟสถานะแสดงที่ MG นะครับแล้วก็วางธนบัตร ธนบัตรใบสุดท้ายที่ตกลงมานะครับก็คือเป็นธนบัตรใบที่ต้องสงสัยนะครับ กด Reset Restart เพื่อนับต่อนะครับ กด Restart ครับ การตรวจเช็คธนบัตรนะครับสามารถใช้ร่วมกันระหว่าง UV กับ MG ร่วมกันได้นะครับสุดท้ายนะครับเป็นการตรวจไซส์นะครับก็คือความแตกต่าง ของขนาดธนบัตรนะครับโดยที่ธนบัตรเนี่ย ที่เข้าไปตรวจจะยึดจาก ใบแรกที่เครื่องนับดึงเข้าไปนะครับ โดยการกดที่ปุ่มไซส์นะครับเพื่อเป็นการตรวจความแตกต่างของขนาดธนบัตรนะครับ แล้วเราก็วางธนบัตรลงที่เครื่องนะครับ เครื่องตรวจพบธนบัตรที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้คือใบแรกที่เป็นมาตรฐาน standard นะครับส่วนใบที่แตกต่างก็คือ ขนาดนะครับเราจะเห็นว่าไซส์ขนาดของธนบัตรเนี่ยมันจะสั้นยาวไม่เท่ากันนะครับ เราสามารถที่จะกด Restart เพื่อนับต่อได้เลยครับ ตรวจพบอีก1ใบครับขนาดธนบัตร ที่สั้นนะครับเล็กกว่านะครับ100ใบนะครับไม่รวมธนบัตรที่ ตรวจเจอว่าขนาดไม่เท่ากันนะครับทีนี้เราลองกดปุ่ม3ปุ่มตรวจพร้อมกันนะครับ เช่นเดิมครับวางธนบัตร นี่ครับ ธนบัตรปลอมนะครับ ก็100ใบเหมือนเดิมนะครับ จอ ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับเป็นการนับเพื่อเปรียบเทียบระหว่างครั้งที่แล้วกับครั้งปัจจุบันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นธนบัตรชุดนี้นะครับมี100ใบนะครับผมเอาออก เพื่อให้เห็นความแตกต่างนะครับผมเอาออกก่อนจำนวนหนึ่งนะครับแล้ววางนับลงไปใหม่ เราจะเห็นว่าธนบัตรรอบที่แล้วที่เครื่องนับก็คือ100นะครับส่วนปัจจุบันนะครับชุดนี้มี94ใบนะครับอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับก็จะเป็นการนับสะสมนะครับ โดยปกติแล้ว เวลาเรานับเนี่ยเครื่องจะเริ่ม แสดงผลจาก1เสมอแต่ถ้าเรากดที่ add นะครับ ให้ไฟสถานะ ติดนะครับ ตัวเครื่องจะนับ บวกจำนวนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับยกตัวอย่างเช่นธนบัตรนี้มีอยู่จำนวน100ใบนะครับ เมื่อนับเสร็จนะครับ ถ้าเราวางธนบัตรไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ช่องแสดงผลตัวนี้ก็จะเริ่มจากศูนย์ใหม่นะครับแต่ถ้าเรากด ปุ่ม add ไว้นะครับมันก็จะบวกเพิ่มให้เรานะครับ ครับดังตัวอย่างนะครับ เรานับไป2ครั้งนะครับก็คือ200ใบนะครับ ฟังก์ชันสุดท้ายนะครับเป็นการนับแบบจัดชุด ธนบัตร อันนี้นะครับมีจำนวน100ใบนะครับเราต้องการแบ่งเป็น2ชุดชุดละ50ใบนะครับเราสามารถตั้งค่าที่ตัวเครื่องนะครับโดยการกดปุ่ม50นะครับ5 0เพื่อแบ่งชุดชุดละ50ใบได้เลยนะครับ จากนั้นก็กด Restart นะครับ อันนี้คือชุดที่1นะครับ ส่วนชุดนี้ก็คือชุดที่2นะครับ50 ใบนะครับเราสามารถ เคลียร์หรือตั้งค่าได้จากปุ่มหน้าจอตัวเลขนี้นะครับถ้าเราต้องการเคลียร์ค่านะครับ ก็เป็น0แล้ว เมื่อเป็น0มันก็จะนับของมันไปตามจำนวนนะครับแต่เมื่อไหร่ที่เราต้องการที่จะตั้งค่าก็คือกดปุ่มเลขจำนวนนั้นได้เลยนะครับ ปุ่มนะครับ ขอดูปุ่มนิดนึง ปุ่มก็จะมี manual นะครับ manual ก็สำหรับ วาง ธนบัตร นะครับแล้วก็ กดเพื่อให้ธนบัตร ดึงเข้าไปนับแต่ถ้าเรา ไม่มีไฟนะครับก็คือจะนับแบบ auto นะครับ Add ก็คือการนับเพิ่มจำนวนนับสะสมนะครับ MG ก็คือการตรวจธนบัตรปลอมด้วยระบบ Magnetic แถบแม่เหล็กนะครับ UV ก็ตรวจ ปลอมด้วยระบบ UV Size ก็คือตรวจปลอม ตรวจขนาดของธนบัตรนะครับความสั้นความยาวธนบัตรที่ไม่เท่ากันนะครับด้านขวานะครับก็จะเป็นการกดปุ่มจำนวนเพื่อ นับแบบ จำนวนนะครับครั้งละ10ใบ100ใบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ปุ่มเซตปุ่มเคลียร์ปุ่มสตาร์ทนะครับ